7 ปีนักษัตรดาวย้ายดวงเปลี่ยน สวัสดีค่ะทุกคนในเดือนเมษายนนี้นะคะก็มีดวงดาวโคจรย้ายตำแหน่งอยู่หลายดวงเลยทีเดียวค่ะซึ่งการโคจรของกลุ่มดวงดาวนะคะก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตามหลักโหราศาสตร์ค่ะ ซึ่งเพจของหมอไอซ์แมรี่เจนนะคะเขาก็ได้ทำนายดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดใน7ปีนักษัตรนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆตามดวงศาสตร์พม่าผลการเปลี่ยนแปลงนะคะจะเป็นช่วงวันที่15เมษายนถึงวันที่17มิถุนายน2567ไว้ว่า ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านค่ะแต่ในหลายๆด้านนี้นะคะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นจากเดิมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินผู้ที่เกิดทั้ง7ปีนักษัตรนี้นะคะจะมีแผนที่จะพัฒนาชีวิตตนเองค่ะมีการวางแผนเพื่ออนาคตซึ่งตอนนี้นะคะดวงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆหรืองานเสริมงานใหม่ๆที่กำลังคิดจะทำอยู่คุณค่ะเป็นคนที่มองเห็นช่องทางในการที่จะสร้างรายได้มีความคิดที่จะเก็บออมออมทรัพย์มีความคิดที่จะเพิ่มมูลค่านะคะเช่นกลุ่มพวกดอกเบี้ยการเก็งกำไรหรือการนำเงินไปลงทุนในทางไหนที่จะต่อยอดเงินของคุณค่ะบางคนนะคะก็ชอบออมเป็นทองบางคนก็ชอบซื้อหลักประกันการเรียนรู้นะคะการลงทุนหุ้นเน้นในเรื่องของการลงทุนต่างๆค่ะรวมถึงมีดวงที่จะเปิดบัญชีใหม่แต่บัญชีนี้เป็นการทำธุรกรรมกับธนาคารไม่ใช่เพียงแค่การฝากหรือการถอนแต่จะเป็นการทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับการเก็บออมการเพิ่มมูลค่าเงินของคุณค่ะ ช่วงนี้ทำอะไรให้ทำอย่างมั่นใจนะคะให้เชื่อใจให้เชื่อในเซนส์และความคิดของตนเองค่ะให้เซนส์นำทางให้ความรู้สึกและเหตุผลของตนเองตัดสินใจบางคนค่ะก็อาจจะพึ่งพาหมอดูก็ได้อาจจะสอบถามในเรื่องของเส้นทางชีวิตเพื่อจะได้เป็นแนวทางนะคะเป็นพลังอีกหนึ่งทางที่จะตัดสินใจนะคะในทางนั้นๆที่กำลังคิดอยู่แต่ให้ท่องไว้ว่าเชื่อใจตนเองนั้นจะดีที่สุดค่ะแต่บอกหน่อยนะคะว่าอย่าโลภมากอย่าโลภมากเกินตัวค่ะอย่ารีบตัดสินใจนะคะให้พิจารณาและวิเคราะห์ในหลายๆทางอย่าไปร่วมหุ้นร่วมเงินกับใครเดี๋ยวจะเดือดร้อนใจในภายหลังค่ะช่วงนี้อาจจะได้ยินค่ะเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจมาบ้างจากคนนอกหรือคนรอบตัวให้พยายามอยู่กับตัวเองเป็นดีที่สุดค่ะและ7ปีนักษัตรที่ว่านี้นะคะก็คือ 1. ปีฉลูค่ะ 2. ปีจอค่ะ 3. ปีระกา 4. ปีวอก 5. ปีมะโรง 6. ปีกุล และอันดับที่ 7 ปีมะเมียค่ะ